ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉัน
พูดก็พูดเถอะ ซินีนาฏยังไม่เก่งพอค่ะจัดรายการคนเดียวไม่ได้หรอก
ผมว่ายายพาเนี่ยคงคิดเหมือนคุณนะวันนี้เขาถึงไปคุมรายการเองไง
ชาวบ้านบ้านนางงัวหมู่หนึ่งอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมว่าพบลูกวัวประหลาดมีห้าขาหกเท้าจึงเดินทางไปตรวจสอบพบชาวบ้านจำนวนมากกำลังยืนมุงดูลูกวัวที่ตายแล้วหลังจากเพิ่งคลอดออกมาได้ไม่นานทำให้ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าน่าจะพาโชคลาภมาให้จึงจุดธูปกราบไหว้ขอเลขเด็ดค่ะ
รายการมาแล้วค่ะ
แก๊งตะปูเกลียวอาละวาดที่อำเภอหัวหินค่ะผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในเขตอำเภอหัวหินนะคะว่ารถได้รับความเสียหายในขณะที่สัญจรผ่านสถานีรถไฟหัวหินค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทางตำรวจก็ได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว
ไม่เอาสคริปต์ฟาดใส่กันซะเลยล่ะ
และมีการตั้งรางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาทให้กับผู้
แม่ลีกลืนน้ำลายตัวเองค่ะกลับมาจัดรายการ
ข่าวต่อไปนะคะโจรใจบาปบุกฟันสุนัขลักขนมเล็กนะคะ
คงกลัวไปจากช่องเราแล้วไม่รุ่งละสิ
นายสว่างเปิดเผยว่า
นี่คนอย่างลีเนี่ยนะช่องไหนเขาก็อ้าแขนรับ ผมว่าตาพาดน่ะไปขอให้กลับมามากกว่า
แต่พาดยอมแม่ลีมากเกินไปค่ะมากซะจนไม่เห็นหัวใครในช่องแม้แต่ฉัน แม่ลีเหมือนม้าพยศ ถ้าไม่เคี่ยนก็จะเป็นม้าป่าวันหนึ่งก็จะคุมบังเหียนไม่ได้ เห็นทีฉันต้องไปปราบพยศแม่ลีซะละ
อ๋อท็อปเดี๋ยวเช็คคลิปเสียงของเทปสองด้วยนะว่ามันดูมีสะดุดสะดุดแล้วก็บอกให้แอนทำเอกสารขอสถานที่เนี่ยขึ้นมาอีกสองชุด
ได้ครับเดี๋ยวทำลงเช็คให้
จ้ะ
ครับคุณลี
คะ ดาวภาชนะมาคืนนะคะ พอดีว่าวันนั้นโซ่ดาวหลุด คุณภาสกรก็เลยช่วยซ่อมให้แล้วหน้าดาวเปื้อนนะคะคุณภาสก็เลยให้ยืมภาชนะใจดีมากเลยนะคะ
คุณดาวเก็บผ้าไว้ก็ได้ครับ
แต่ว่าดาวซักเมื่อคืนแล้วนะคะ
ผมมีหลายผืน ผมไปทำงานก่อนนะลีนะ
ค่ะ
คุณปัญชลีคะ ฝากเอาภาชนะไปคืนคุณภาสกรได้ไหมคะดาวอยากคืนจริงๆ
นี่มันไม่ใช่กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ รู้สึก เหมือนจะเป็น กลิ่นเดียวกับน้ำหอมที่เธอใช้
พอดีว่าดาวชอบฉีดน้ำหอมภาชนะนะคะ
จะใส่มาทำไม พาดไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นหนึ่งแรง ผู้หญิงก็เหมือนน้ำหอม แรงไปฉุนไป ผู้ชายไม่ชอบหรอก คนจีนก็ถึงว่าไว้ไง กลิ่นหอมจางไว กลิ่นเหม็นโชยไปไกลน่ารังเกียจ
น่ารังเกียจหรือน่ารัก เราก็จะได้รู้กัน ปัญชลี
เธอต้องถ่ายรูปคู่ซินีน่าแล้วก็อัพลง ไอ จี เพื่อกลบกระแสข่าวเกาเหลากัน
คุณแม่คะ ลีเป็นนักข่าวนะคะ ไม่ใช่นักสร้างภาพ
<laughs> สถานีของฉัน กฎของฉัน ถ้าเธอไม่ปฏิบัติตาม เธอก็ออกไป
คุณแม่ครับผมเพิ่งขอให้ลีกลับมานะครับปัญหาระหว่างลีกับซีนีน่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณแม่อย่าบีบบังคับใจสิครับ
เออ เดี๋ยวสิถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับคุณปัญชลีแล้วก็อัพลง ไอ จี ก็ได้ค่ะ แฟนคลับเขาจะได้เห็นว่าเราเนี่ยไม่มีปัญหากันทำเพื่อบริษัทสิทำได้นะคะไม่ได้ถือว่าเป็นการบังคับค่ะ
สีเขาโชว์สปิริตแล้วนะ แล้วเธอล่ะลี
แค่กลับมาจัดรายการคู่กันก็น่าจะพอแล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องสร้างกระแสอะไรเลย
เราเป็นสื่อมวลชน หลีกเลี่ยงการสร้างกระแสไม่ได้หรอกลี ในยุคโลกออนไลน์เนี่ยนะ แค่เราอยู่เฉยๆ ข่าวเรายังเป็นกระแสได้
ถ้าเธอไม่ให้ความร่วมมือฉันก็ให้เธอกลับมาจัดรายการกระแสข่าวเช้านี้ไม่ได้เหมือนกัน ฉันรู้ว่ามันเสี่ยงกับการที่เรตติ้งของรายการจะตก แต่ฉันเชื่อว่าไม่นาน ฉันปั้นพิธีกรใหม่ได้ ฉันอยู่ในวงการนี้มานานกว่าเธอเป็นสิบปี ฉันรู้ว่าคนดูต้องการอะไร
เห็นไหมครับคุณแม่ จริงๆแล้วลีก็ไม่ใช่เป็นคนคุยยากอะไรพอเอาเขาจริงๆแล้วเขาก็ทำขึงขังไปเท่านั้นแหละ
อืม ก็ต้องตามติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆว่าแม่ลีจะสร้างปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า
ถ่ายพอหรือยังคะคุณแม่
ถ่ายอีกเอารูปลง ไอ จี เยอะๆเลย
เดี๋ยวพาจะช่วยเอาลง ไอ จี พาด้วย จะได้ช่วยกันโปรโมทไง
<laughs>
เออพ่อว่าจะสมัคร ไอ จี นะแต่ว่า พ่อกลัวไม่มีคน follow อ่ะ
อืม
เอ่อถ้าคุณพ่อสมัคร ไอ จี จริงๆเดี๋ยวผมจะ follow คุณพ่อคนแรกเลยครับ
เออมันก็ดีเหมือนกันนะมีลูกเป็นแฟนคลับ
อย่างน้อยก็มีสองแล้วค่ะ
เหรอเออสองคนละ โอเคพอแล้วพ่อพอ
นางจิ้งจอก ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีก แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราจะได้เป็นพิธีกร
อยากจะอ้วกต้องนั่งปั้นหน้าถ่ายรูปเซลฟี่กับนางจิ้งจอกแถมยังต้องโพสต์ข้อความเน่าๆลงใน ไอ จี ขอบคุณปัญชลีที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีตลอดมา ฉันนะโกรธคุณภาสกรมากเลยอะหลงเมียไม่ลืมหูลืมตา
ก็ต้องทำใจอะค่ะคุณสินีนาฏพวกเราอะนั่งคุยแต่ทางนู้นอะเขานอนกระแซะกระแสคุยกันยุกยิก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 อ่ะ
เป็นเมียเจ้าของช่องเลยแปลงร่างเป็นนางจิ้งจอกคิดจะกัดจิกแทะใครก็ได้ไปทั่ว ฉันนะอยากจะให้คุณภาสกรเห็นทางธรรมสลัดนางปัญชลีทิ้ง ถ้าวันหนึ่งไม่มีลูกชายเจ้าของช่องมาเป็นแบ็คนางปัญชลีก็จะกลายเป็นแค่ลูกแมวร้องเมียวเมียวเมียวร้องขอให้คนอื่นเขามาช่วยเอาเห็บเอาเหาไปตัว
ดีค่ะด่าได้สะใจมากเลยค่ะคุณสินีนาฏเอาอีกค่ะด่าอีกค่ะ
ใช่ เอาอีก ด่าอีก
ทุกวันตอนเช้าๆก่อนฉันจะออกมาจัดรายการฉันจะต้องไหว้พระขอพรให้นางปัญชลีเนี่ยไม่ทำของใส่ฉัน
ของอะไรอะคะ
ก็ของโสมมทั้งหลายไง
อี
ในหัวปัญชลีเนี่ยฉันอยากจะรู้จริงๆเลย ว่าเคยคิดเรื่องดีๆกับเขาไหมเคยมองคนอื่นในแง่ดีกับเขาบ้างหรือเปล่าขนาดคุณวิไลลักษณ์เนี่ยเป็นแม่ผัวแท้ๆยังเบ่งใส่เขา
จริง
อยากจะรู้จริงๆเลยนะ เคยส่องกระจกบ้างหรือเปล่าแล้วเคยเห็นความโสมมในของตัวเองบ้างไหมเนี่ย
เขียนด้วยลายมือยังพอเดาได้ว่าใคร แต่อันนี้พิมพ์
โอ้ย
แพ้
พี่สลัน มาหาดาวเหรอคะ ดาวเพิ่งออกไปกับคุณสินีนาฏเมื่อกี้นะคะ
อ้าว นี่นี่พี่อุตส่าห์โทรบอกนะว่าเย็นนี้จะมากินข้าวด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับสมุทรสงครามจะไม่ได้มาหลายวันเลย
อ้าว
คุณ
หืม
เดี๋ยวผมไปตามทีมกล้องกันนะ
เออ
แพร
คะ
ช่วงนี้ดาวเขางานยุ่งเหรอทำไมไม่มีเวลาให้พี่เลยอ่ะ พี่มาเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้เจอเขาเลยนะ ว่าไงอ่ะ เขางานยุ่งเหรอแพร
งานก็เหมือนเดิมแหละค่ะพี่สรัน เอ่อ ถ้าพี่สรันไม่พอใจทำไมพี่สรันไม่ไปบอกดาวล่ะคะอย่าเก็บมาน้อยใจคนเดียวเลยค่ะ
อ๋อเปล่า พี่ก็ไม่ได้น้อยใจอะไรหรอก แล้วนี่ ยังไม่กลับเหรอ
วันนี้รายการถามตรงกับปัญชลีไปถ่ายรายการที่อยุธยานะคะแพรเลยต้องไปด้วย
จ้ะสวัสดีจ้ะ ขอบใจมาก
โห คุณปัญชลีจะจัดรายการเช้าไหวเหรอคะ นี่มันก็ตีสามแล้วนะคะเนี่ย
ทำงานสื่อมันไม่ค่อยเป็นเวลา ถ้าไม่พร้อมอดหลับอดนอนก็ต้องไปทำงานรูทีน เข้าเก้าโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นงั้น
เออคุณ ให้ผมไปส่งไหม
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฉันนอนที่สถานีน่ะพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ
โอเคโอเค บัญชลีครับงั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะเรา
ครับ
บ๊ายบายนะ นายโย
เจอกันยายทอง
คุณปัชรีครับ วิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่ฝ่ายรายการอยู่ในนี้แล้วครับ
ขอบใจมาก
วิดีโออะไรอ่ะ
สวยเหมือนกัน โอ้ยนี่ก็เซ็กซี่ดีนะอันไหนดีอะ
ตูนตัวไหนก็ได้ฉันใส่แล้วก็สวยหมดแหละ
งั้นอันนี้ดีกว่าเนาะดูแบบเขียวๆเป็นแมงทับสาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วค่ะ ฝีมือดาวเป็นยังไงบ้างคะคุณสินีนาฏใช้ได้ไหมคะ
อืม เดี๋ยวฉันจะรีบโทรบอกช่างทำผมว่าให้ยูเทิร์นรถกลับไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาใหม่เลยนะฉันมีช่างทำผมประจำตัวแล้ว โอเค
ว้าวอุ๊ย คุณปัชลี เอ่อได้ข่าวเมื่อคืนรถตู้เสียเหรอคะแล้วเรานี่กลับมาถึงสถานีกี่โมงคะเนี่ย
ดาว ไปพบฉันที่ห้อง ในห้องฉันมีกล้องซ่อนอยู่ เธอเป็นคนพิมพ์ระวังโดนแย่งสามี ใครจะแย่งคุณภาสกร คนอื่นหรือว่าเธอ
ดาวนับถือคุณปัญชลีมากเลยนะคะ ดาวไม่เคยคิดหักหลังคุณปัญชลี แต่ดาว ดาว
ดาวอะไร หาเหตุผลมาชี้แจงกับฉันดีๆนะ ไม่งั้นฉันจะรายงานเจ้าของสถานีว่าเธอมีความประพฤติไม่เหมาะสม
ดาวต้องเตือนคุณปัญชลีค่ะ มีคนในฝ่ายรายการ ต้องการจะแย่งคุณภาสกร
ใคร บอกมาสิว่าใคร
แพรค่ะ ดาวกับแพรเป็นเพื่อนกันสมัยมหาวิทยาลัย เรารู้จักกันดี เห็นแพรห้าวๆแต่เนื้อแท้แล้ว มารยาร้อยเล่มเกวียน แพรเคยแย่งแฟนดาว เราก็เลยกินใจกันจนถึงทุกวันนี้ ตอนรู้จักแพรใหม่ๆดาวก็เหมือนคุณปัญชลีนี่แหละค่ะ คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนตรงๆ จริงใจ แต่เวลาจะเผยธาตุแท้ของเขา แพรน่ะ ไวไฟกับผู้ชายมาก
จอยเฮียทอมไปกินข้าวกัน
ปะปะ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้พี่ท็อปเรียกแผลว่าอะไรนะ
อย่าทอมไง
ยายทอมเหรอ โอ้ยเจ็บเหรอ
เจ็บดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษไปกินข้าวกัน ไหนไหนพุ่งเหรอ
ดาวมารู้ทันแพร มันก็สายเกินไป ดาวไม่อยากให้คุณปัญชลีต้องเสียคนรัก เหมือนที่ดาวเคยเป็น โทรหาดาวมีอะไร
มารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนไวไฟใครกันแน่
คงไปแอบได้ยินดาวพูดกับคุณปัญชลีมาละสิ
ที่แพรไม่เข้าไปเล่นงานดาวนะ เพราะแพรเห็นแก่พี่สลัน ดาวต้องไปบอกคุณปัญชลีเดี๋ยวนี้ว่าดาวเข้าใจผิดและแพรไม่เคยคิดจะแย่งคุณภาสกร
แก้ใหม่ก็ได้ แพรน่ะ ไม่ได้มารยาลอยเล่มเกวียน แต่แพรซื่อ ซื่อจนโง่ ให้ดาวพูดกลับไปกลับมาเนี่ยคนที่โดนด่าก็คือดาว แพรคิดว่าดาวจะยอมโง่ทำตามที่แพรขอเหรอ
ทำไมดาวต้องใส่ร้ายแพรด้วยฮะ
ก็หาแพะไง
หาแพะ หาคนรับผิด แสดงว่าคนที่จะแย่งคุณภาสกร ก็คือดาวนะเหรอ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนาะ คนเคยแย่ง ก็ต้องแย่งอีก หัวใจดาวทำด้วยอะไรอ่ะจะทิ้งผู้ชายคนที่รักดาวมากกว่าที่เขารักตัวเขาเอง
พี่สลันไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการดาวได้ในตอนนี้ ดาวต้องการคนที่มีมากกว่าพี่สลันหลายเท่า
ตอนเด็ก ดาวเคยเล่าเรื่องที่บ้านให้แพรฟัง ว่าชีวิตดาวขาดแคลนต้องการคนมาเติมเต็ม
อยากขุดอดีตของดาวขึ้นมาพูด
ตอนเด็ก ดาวโหยหาหาความรักเงินทองมากแค่ไหน จนตาย ดาวก็ต้องโหยหาอยู่อย่างนั้น เพราะคนอย่างเธออะถมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเต็ม
หยุดฉันไม่อยากฟัง
อย่าเอาปมในอดีตที่แรนแค้น มาเป็นข้ออ้างให้ตัวเองทำตัวเลวๆนะดาว
เด็กสองคนนี้มีนิสัยแตกต่างกันมาก คนหนึ่งดูมีเล่ห์เหลี่ยมแต่อีกคนหนึ่งดูห้าวๆตรงๆ
แล้วพี่ลีคิดว่าเอ็นเอียงไปทางคนไหนล่ะครับ คิดว่าคนไหนเนี่ยจะแย่งพี่ภาค
พี่เอียงไปทางคนที่ชื่อดาวมากกว่า แต่แพรพันธ์เองเนี่ยพี่ก็เพิ่งรู้จักนะก็ยังไม่รู้หรอกว่านิสัยใจคอจริงๆเขาเป็นยังไง แต่เท่าที่เห็นเนี่ย แพรพันธ์ดูไม่ค่อยไว้ตัวกับผู้ชายสักเท่าไหร่ พี่จะลองดูพฤติกรรมสองคนนี้ไปเรื่อยๆ คนไม่ดีเนี่ย ยังไงก็ต้องเปิดเผยให้เราเห็นสักวัน
เล่นเกมจับผิดสิครับ
จับผิด
ก็จับผิดทั้งสองคนลองดูอาการว่าคนไหนเนี่ยที่ทำให้พี่ลีเนี่ยไม่ไว้ใจหรือว่าไม่พอใจ คนนั้นนั่นแหละที่จะแย่งพี่ภาค
พี่มาปรึกษาถูกคนจริงๆนะเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก
เชี่ยวชาญด้านความรักอะไรอกหักไม่รู้ตั้งกี่ทีแล้ว
ไม่มีใครดีพอกับเธอมากกว่า เชิญแม่ค้าขายแกงที่โดนจับเพราะว่าขายเนื้อสัตว์ป่าสงวนมาคนเดียวเนี่ย ข้อมูลไม่ถูกต้องนะ ต้องเชิญนักกฎหมายมาด้วย
เดี๋ยวผมจะโทรไปเชิญทนายความที่เคยมาออกรายการกับเราบ่อยๆอะครับ
แพรมีเพื่อนสมัยมหาลัยนะคะ อยู่ชมรมอนุรักษ์ ตอนนี้เป็นนักกฎหมายทำงานเกี่ยวกับพรบคุ้มครองสัตว์ป่า เชิญเพื่อนแพรมาด้วยดีไหมคะ
เชิญนักกฎหมายมาสองคน ก็ได้แย่งกันพูด ฉันไม่ชอบอะไรที่มันแย่งแย่งกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือว่าเรื่องส่วนตัว เลิกประชุมได้
คุณ คุณทำอะไรให้คุณปัญชลีไม่พอใจอ่ะ
มีคนใส่ร้ายฉัน ให้คุณปัญชลีเข้าใจฉันผิด
ใส่ร้ายคุณเรื่องอะไรอ่ะ เอาคุณ คุณ เดี๋ยวสิคุณ
ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉัน